กลับมาคุยกันต่อเรื่องของน้ำมะม่วงปั่นนะคะใครชอบทานเนี่ยบางครั้งอาจจะบอกว่าขี้เกียจปอก
ครับ
เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าไม่ต้องปั่นจริงๆยังต้องปั่นอยู่
ใช่
เพราะว่าถ้าเราจะทานแบบปั่นเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังณตอนนี้นะคะ
ใช่ ครับ
ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาปอกทุเรียนปอกมะม่วง
ของมะม่วงคือมะม่วงนี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาก็แพงนะฮะซื้อร้านตามร้านทั่วไปเนี่ย50-60ถ้าเกิดในห้างแก้เป็นร้อยก็มีแต่ว่าอันนี้นี่สะดวกมากๆนะครับเป็นเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์ทางอาหารเนี่ยมาทำให้เรื่องของการปั่นที่บ้านทำได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ฉีกซองเทมะม่วงลงไปแล้วก็ปั่นกับน้ำแข็งทานได้เลยง่ายๆนะคะทำได้เองที่บ้านจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ครับ ครับ
สถานการณ์ภาคการเกษตรในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์ภัยแล้งบวกกับการระบาดของไวรัส Covid-19 ส่งผลให้ GDP ภาคการเกษตรในช่วงไตรมาสแรกของปีติดลบไปถึง 4.8% เนื่องจากผลผลิตราคาตกต่ำและเข้าสู่ภาวะสินค้าล้นตลาดภาครัฐจึงได้ออกมาตรการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาด้านภาคเอกชนก็เข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาขายไม่ออกส่งออกไม่ได้อย่างบริษัท Global Partner Interfood ภายใต้แบรนด์ TropicaKing ที่ได้รับซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ช่วยเหลือเกษตรกรได้มีช่องทางการระบายผลผลิต
มะม่วงปั่นนี่เราเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณเกือบ3 เดือนเองนะครับแล้วก็เราเปิดตัวในช่วงก่อนโควิดนิดเดียวนะฮะช่วงต้นมีนานะครับเปิดมาได้1 เดือนก็เจอโควิดพอดีนะครับแต่ก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราได้มีส่วนที่ได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ของไทยนะครับอย่างเมื่อตอนปลายมีนาเนี่ยเราก็ช่วยรับซื้อมะม่วงจากพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเราก็รับซื้อเข้ามา20 กว่าตันนะครับเพื่อเอามาทำแปรรูปเอาไว้เพราะเรามองว่าเรายังมีความชำนาญมีความรู้ในการเอามาแปรรูปเพื่อยืดอายุได้แต่เกษตรกรเนี่ยก็คือปลูกเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันก็เลยช่วยรับซื้อมานะครับแต่ถามว่า เราก็ต้องรับความเสี่ยงเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าซื้อเข้ามาแปรรูปเนี่ยมันจะ มีตลาดรองรับไหมหลังโควิดจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เรารู้แค่ว่า เรามีความรู้พอที่จะยืดอายุเขาหน่อยดีกว่าปล่อยเน่าเสียแบบไม่มีมูลค่าใจก็พัฒนากันมาอยู่ 2-3 ปีนะครับกว่าจะทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้ของเราเนี่ยอยู่ในกระป๋องได้1 ปีโดยที่จะไม่ต้องแช่เย็น แล้วก็ไม่มีสารกันเสียนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสก็ยังใกล้เคียงมะม่วงจริงมากที่สุดนะครับหลังจากเราพัฒนาท็อปปิ้งมะม่วงพร้อมใช้บรรจุกระป๋องนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็เริ่ม ต่อยอดมาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้พร้อมปั่นแบบซองตัวนี้นะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ร้านคาเฟ่ร้านอาหารร้านโรงแรมนะฮะที่จะสามารถมีเมนูมะม่วงพร้อมปั่นเนี่ยเอาไว้เสิร์ฟลูกค้า ได้ตลอดปีนะครับเพราะว่าจุดเด่นของสินค้าตัวนี้ก็คือเรามีชิ้นเนื้อมะม่วงจริงๆนะฮะเวลาปั่นเป็นสมูทตี้ออกมาก็คือจะให้รสสัมผัสเหมือนได้ทานสมูทตี้มะม่วงน้ำดอกไม้จริงๆ
นวัตกรรมมะม่วงน้ำดอกไม้พร้อมปั่นที่ผ่านการวิจัยและพัฒนามาแล้วถึง 3 ปี คงความหวานและคุณภาพของมะม่วงให้คงอยู่ในซองและเก็บไว้ได้นานถึง 4 เดือนโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นที่สำคัญไม่มีสารกันบูดเพียงฉีกซองก็พร้อมปั่นได้ทันที
อันดับแรกเลยคือเราจะคัดจากสวนที่ได้มาตรฐาน GAP นะครับก็คือเรื่องความปลอดภัย ของสารตกค้างนะครับสองก็คือต้องเป็นสวนที่เก็บตัวมะม่วงเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บระยะแก่จัดนะครับพอแก่จัดตามธรรมชาติเนี่ยเราจะได้มะม่วงที่มีรสชาติหอมหวานตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ทำให้ยิวการผลิตค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าสินค้าแปรรูปเนี่ย เอาจากสินค้ามะม่วงตกเกรดจริงๆไม่ใช่จริงๆยิ่งเราได้มะม่วงที่มีคุณภาพดีเท่าไหร่การเอามาแปรรูปมันก็ยิ่งทำให้ของดีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายาม select มะม่วงจากสวนที่เน้นคุณภาพจริงๆผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันโดยกายภาพเนี่ยมันมาบรรจุในรูปแบบซองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็สะอาดนะฮะแล้วก็ซองของเราเนี่ยผ่านการวิจัยพัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการฆ่าเชื้อเนี่ยผลิตภัณฑ์เราผ่านความร้อนเรียบร้อยบรรจุในภาชนะปิดสนิทมีอย.รับรองนะครับแล้วก็ผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานอย. GMP แล้วก็ระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เราตั้งใจมุ่งมั่นที่ทำผลไม้ไทยแปรรูปเนี่ยให้มีคุณภาพพอที่จะส่งออกไปได้ทั่วโลก
เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคขณะนี้มีโปรโมชั่นลด 15% หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ www.topicaking.com หรือที่ Facebook Topica King Thailand
แม่ ต้องบอกว่า
ทำไมคะ
เห็นน้ำปั่นตั้งแต่เช้ากระหายขึ้นมาเลย
อยากทานเลย
อยากทานเลยมะม่วงนะครับเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเพราะว่าเรื่องของการฉีกซองเปิดกระป๋องแล้วก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ที่คนไทยเริ่มเรียนรู้การทำอาหารมากยิ่งขึ้นในช่วงของการล็อกดาวน์นั่นเอง
ค่ะ ใช่คือช่วยให้ผู้บริโภคนะคะสะดวกสบายมากขึ้นอยากจะปั่นทานเองที่บ้านทำได้ง่ายๆอายุการเก็บเนี่ยทำได้นานแล้วก็ที่สำคัญช่วยเกษตรกร
ครับ ครับ
คือเวลาช่วงที่ผลผลิตออกมาเยอะเนี่ยมันก็เสียหายใช่ไหมคะอย่างนี้คือเอามาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้
ครับหลังรายการต้องไปลองดูแล้วแก้กระหายได้จริงหรือไม่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ